ขออนุญาตนำเสนอ บ้านตกแต่งสไตล์มินิมอล บ้านในฝัน เรียบง่ายแต่ดูแพง บ้านเดี่ยวพุทธมณฑลสาย 2 จากสี่แยกทศกัณฐ์ไม่ไกล บ้านเดี่ยวชัยพฤกษ์บางแวก โครงการ Land and House พบกับบ้านรีโนเวทใหม่ทั้งหลัง หลังคา SCG ระบบน้ำไฟเดินใหม่ โครงสร้างเพิ่มเติม แข็งแรง อย่างดีแบบไม่ทรุดตัว มาถึงสวนหน้าบ้าน จะจัดสวนต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ อัดเป็นพุ่มๆอยู่มุมกำแพง พร้อมมีสนามหญ้ากว้างๆ ไว้ทำกิจกรรมกลางแจ้งกับครอบครัว พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวข้างบ้าน ไม่แพ้พูลวิลล่าเลยค่ะ เรามาดูตัวบ้านกันนะคะ ดูตัวบ้านไม่ใหญ่มากนะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอย 320 ตารางเมตร กำลังพอดีเลยค่ะ ผนังบ้านตกแต่งด้วยกระจกทั้งสองฝั่งค่ะ ทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบาย มองแล้วสบายตาสบายใจดีค่ะ และภายในประกอบด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องครัว เฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้นนะคะ และต่อมาด้วยโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่ เปิดรับวิวนอกบ้านให้ดูสดชื่น ช่วยให้ทุกๆคนในครอบครัวเจริญอาหารมากขึ้นค่ะ ขนาดพื้นที่ของตัวบ้าน 106 ตารางวาค่ะ มีอยู่ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ครัวไทย และ 1 ครัวยุโรปในบ้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในครัวกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ต่างๆจะเน้นความเรียบง่ายดูทันสมัยเป็นหลัก ส่วนทางด้านหลังบ้านนะคะ ก็จะมีพื้นที่ไว้คอยซักล้าง และก็ครัวไทยนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้อยู่อาศัยค่ะ ขึ้นมาดูบริเวณชั้น 2 กันค่ะ เพดานสูงโปร่งโล่งเลยค่ะ มาถึงห้องนอนกันนะคะ แต่งแบบเรียบง่ายนะคะ เพิ่มความเป็นระเบียบให้ห้องนอนนะคะ แบบสไตล์มินิมอล มาถึงห้อง Master Bedroom ในพื้นที่ที่มอบความเป็นส่วนตัวในทุกอณู ถัดมามาดูห้องนอนเตียงคู่ สไตล์แบบพี่และน้อง ตกแต่งเรียบง่าย น้อยชิ้น แต่เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ต่อมาเป็นห้องนอนอีกห้องค่ะ การแต่งห้องสไตล์นี้เหมาะสำหรับการพักผ่อนเป็นอย่างมาก คือไม่เน้นการตกแต่งมากเกินไป หรือมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะจนเกินความจำเป็น และคุมโทนของสีเฟอร์นิเจอร์ให้เป็นสีขาว ถ้าชอบบ้านเดี่ยวชัยพฤกษ์ สามารถติดต่อตัวแทน Perfect Property Agent ได้เลยนะคะ ให้ทุกคนในครอบครัวพักผ่อนอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะความสุข เริ่มต้นจากที่บ้านค่ะ